มีกรรมการแพทยสภาเข้าร่วมประชุมจำนวน หกสิบแปด คน จากจำนวนกรรมการแพทยสภาที่มีสิทธิ์ลงคะแนนทั้งสิ้น หกสิบเก้า คน ได้พิจารณาการยับยั้งมติแพทยสภาของสภานายกพิเศษ มีมติด้วยคะแนนเสียงเกินกว่า สองในสาม ของคณะกรรมการที่มีสิทธิ์ลงคะแนนทั้งคณะ ยืนยันตามมติเดิม ในกรณีที่มีการกล่าวโทษแพทยสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์ และโรงพยาบาลตำรวจ เกี่ยวกับการประพฤติผิดจริยธรรมแห่งวิชาชีพเวชกรรม
แพทยสภาเขาลงมติกัน
ครับ
มากกว่าสองในสามอย่างมากมากมากใช่ไหมครับ
มากนานเกือบจะเกือบจะเอกฉันท์นะผมต้องบอกว่าเกือบเกือบจะเอกฉันท์เลยทีเดียว โชคดีที่แพทยสภาเนี่ยยืนหยัดในจุดยืนในเรื่องของวิชาชีพ จรรยาบรรณในวิชาชีพ ก็ทำให้เรียกได้ว่ามีความแข็งแกร่งคุณทักษิณเข้าไปสะกิดทำลายล้างไม่ได้
คุณมั่นใจหรือว่าที่แพทยสภาเนี่ยคุณทักษิณเข้าไปสะกิดทำลายล้างแต่ทำไม่ได้
การที่แพทย์จากหลากหลายสถาบัน จากหลากหลายรุ่น รวมทั้งประชาชนคนไทยกว่า ห้าหมื่น คน ห้าหมื่น ท่านที่ได้กรุณาลงนาม จะเห็นว่าสาระใหญ่ของท่านเหล่านั้น ที่ลงนามเหล่านั้นเนี่ยต้องการให้แพทยสภายึดมั่นและยืนหยัดอยู่ในความถูกต้อง และรักษาไว้ซึ่งจรรยาบรรณแห่งวิชาชีพสิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่กรรมการแพทยสภาทุกท่านตระหนักและตั้งใจจะทำอย่างนั้นอยู่แล้ว ฉะนั้นสิ่งที่ท่านให้มาความเห็นผมไม่ใช่แรงกดดัน แต่มีบางกลุ่มที่ใช้กลไกบางอย่าง พยายามจะทำให้กรรมการแพทยสภาไม่ได้ทำในสิ่งที่ถูกต้อง หรือขัดกับจรรยาบรรณแห่งวิชาชีพ อย่างนี้แหละ คือให้เราทำในสิ่งที่เราไม่ต้องการทำ อย่างนี้ถึงจะเรียกว่ากดดันหรือถ้าว่าไปแล้วในบางกรณีเข้าเกณฑ์เหมือนข่มขู่ด้วยซ้ำ ผมขออนุญาตตรงนี้ขอเป็นตัวแทนกรรมการแพทยสภาทุกท่านนะครับ กราบขอบพระคุณ แพทย์ทั้งหลาย คนไทยทั้งหลาย ที่ผมคิดว่าณวันนี้แสดงออกซึ่งชัดเจน อยากให้แพทยสภาดำรงไว้ซึ่งความถูกต้อง รักษาไว้ซึ่งจรรยาบรรณแห่งวิชาชีพ และวันนี้พวกเรากรรมการแพทยสภาได้ทำสิ่งเหล่านั้นแล้ว ก็ขอสิ่งเหล่านี้ส่งกลับให้ทุกท่านนะครับว่าที่ท่านให้กำลังใจมาได้ส่งผลแล้ว ขอบพระคุณครับ
ผมฟังแล้วผมรู้สึกภูมิใจนะอาจารย์ว่าแพทย์ยังยึดมั่นในจุดยืน อาจารย์ยังเป็นห่วงไหมเห็นแพทย์แข็งแกร่งขนาดนี้
ผมสารภาพว่าผมเคยเป็นห่วง จำได้ไหมผมเคยพูดว่าระบอบทักษิณเข้าไปตรงไหนเนี่ย
ครับ ทำลายตรงนั้น
มันทำลายตรงนั้น
ครับ
และผมก็เคยบอกว่าการที่เขาจะทำลายเนี่ยเขาเอาคนไม่มาประชุมจำนวนหนึ่ง
ครับ
มาแล้วงดออกเสียงจำนวนหนึ่ง
ครับ
ต้องได้สองในสามเนี่ยมันมันสี่สิบเจ็ดคนเนี่ย
สี่สิบเจ็ด ครับ
มันจะมันมันเขาวิ่งเต้นได้ไม่ยากหรอก บางคนใช้ข่มขู่
อืม
บางคนใช้วิธีเอาเงินล่อ บางคนใช้ตำแหน่งล่อ บางคน
ครับ
มีแผลไปกดแผลจำได้ไหม
ครับ
ผมบอกว่าเออผมเป็นห่วงนะเพราะว่าทักษิณเนี่ยระบอบทักษิณเนี่ยมันมันวิ่งทุกวิถีทางมันเอาทุกอย่าง
ครับ มันทั้งให้ประโยชน์ ถ้าไม่ให้ประโยชน์ไม่สำเร็จก็ให้โทษ ทำลาย
แต่ผมคิดว่าครั้งนี้เนี่ยผมต้องชื่นชม แพทยสภา
ครับ
ผมคิดว่าแพทยสภาสามารถรักษาองค์กรไว้ได้
ครับ
ไม่ใช่รักษาบุคคลไม่ใช่รักษาใครทั้งสิ้นแต่รักษาองค์กร
ใช่ ครับ
คุณเคยเน้นตลอดเวลาว่าองค์กรวิชาชีพแห่งนี้เป็นมีความสำคัญ
ครับ
เพราะแพทย์ เป็นเรื่องของเทคนิคกลไกซึ่งคนจะเข้าใจยากมาก
ใช่
ถ้าแพทย์ไม่คุมกันเองได้เนี่ยประเทศไทยพินาศคนเจ็บป่วยคนถูกผ่าตัดไม่รู้มันไปตัดอะไรออกมา
ครับ
ใช่ไหม
ผมเน้นมาตลอดอาจารย์ เพราะว่าแพทย์นี่คือคนที่เราฝากชีวิตเอาไว้
อืม
อาจารย์ไปผ่าตัดเนี่ย ทันทีที่เขาวางยาสลบอาจารย์แล้วเนี่ย
ไม่รู้เรื่องเลย
เขาจะเอาไตอาจารย์ไป เขาจะทำอะไรอาจารย์ก็ได้
อืม
รวมทั้งในบางประเทศเราเห็นด้วยซ้ำไปมีการ กระทำ ละเมิดทางเพศ ผู้ที่ถูกวางยาสลบไปแล้วก็มีนะครับเพราะแพทย์เป็นอาชีพที่ต้องมีจรรยาบรรณทางวิชาชีพสูงๆมากๆ
อืม อืม อืม
ในขณะเดียวกันเนี่ยแพทย์ก็มีระบบที่เรียกว่า self regulate คือระบบที่ดูแลและปกครองกันเอง เพราะฉะนั้นถ้าเกิด
ก็จะให้คนอื่นปกครองไม่ได้เพราะว่าอย่างสมศักดิ์ เทพสุทินก็ดีอย่างทักษิณจะมาปกครองแพทย์เนี่ย
ไม่มีความรู้เรื่องแพทย์
แล้วไม่จะไปปกครองจะไปเถียงอะไรกับเขาถูกไหมครับ
ครับ แต่เมื่อวานนี้อาจารย์ประโยคนึงที่ผมเห็นบางคนพูดถึงแล้วผม ผมรู้สึกว่าเออจริงนะ เขาบอกว่าหมอเนี่ย เป็นอาชีพที่ต้องมีจรรยาบรรณ หมอที่ดีเป็นอาชีพที่ต้องมีจรรยาบรรณ หมาที่ดีเนี่ย จะต้องมีความซื่อสัตย์และพร้อมที่จะทำทุกอย่างให้กับเจ้าของ
ดูถูกหมาเกินไป
เฮ้ยหมามันไม่รู้หรอกว่าเจ้าของเลวหรือไม่เลวมันก็ซื่อสัตย์กับเจ้าของหมดทุกตัวแหละอาจารย์
คุณวิทเยนนักการเมืองที่ดีก็จะต้องมีจรรยาบรรณ
ครับ
แต่คนที่เราโชคร้ายที่มาในคราบนักการเมืองมันเป็นนักธุรกิจการเมือง
อืม เขาหวังผลประโยชน์หรอ
เขาหวังผลประโยชน์
อาจารย์จะบอกว่ามันหมามันดีกว่าเพราะหมามันซื่อสัตย์แต่มันไม่ได้หวังผลประโยชน์
ใช่มันก็หวังผลประโยชน์แต่ว่าหวังผลประโยชน์เพียงแค่ตื้นๆอยากได้กินอยากได้เจ้านายลูบหัว
อ่า
แต่ไอ้พวกเวรพวกนี้มันหนักกว่านั้น
<laughs>
นี่พูดกันตรงๆมันมันไม่ใช่นักการเมืองที่ดี
ครับ ครับ
นักการเมืองคุณเห็นไว้ในประเทศที่เขาพัฒนาแล้ว แค่พูดอะไรผิดไปหน่อยนึงขอโทษและลาออก
โอ้ใช่แม้แต่บางครั้งเนี่ยไม่ได้ทำอะไรผิดแต่มันมีเรื่องที่มาแปดเปื้อนเล็กๆน้อยๆเนี่ย
เพื่อรักษาองค์กรเพื่อรักษาประเทศเขาลาออก
รักษาภาพลักษณ์รักษาจริยธรรมของนักการเมือง
อันนั้นอ่ะเพราะฉะนั้นผมไม่อยากให้เราเนี่ย ไปบอกนักการเมืองเลวหมด
อืม
แต่ขณะนี้ยอมรับว่านักการเมืองปัจจุบันนี้มันเลวจริงๆอันนี้ยอมรับ
อืม ครับ
<laughs> อันนี้ก็ต้องพูดกันให้ชัด
ครับ